หาจักรยานขี่กัน แดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยบอกจักรยานดีมาก
อืม
ดี
ดีที่ไม่ตาย
<laughs> ดีที่ไม่เป็นลมซะก่อนก็บอกว่า
อากาศอากาศสวิงมากตอนเช้ากลางคืนน่ะหนาวเลยนะ
ใช่ ใช่หนาวเย็นกลางวันเป็นไง
ร้อนเปรี้ยง
เปรี้ยงเปรี้ยงดังเสียงฟ้าฟ้าที่นี่เขาเรียกโกดังเก้าใช่ไหม
เออ ใช่ไหมคะ
ครับแต่ที่นี่คือตรงนี้คือตรงซ้ายมือผมถ้าท่านผู้ชมหันทางขวาไปนั่นคือท่าข้ามธรรมชาติ ไปฟังเมียนมา
เท่าไหร่
นะอยู่ใกล้แค่นี้กั้นโดยแม่น้ำเมยนะตรงนี้ถือเป็นแหล่งสำคัญอีกแหล่งหนึ่งที่น่ามาช้อปปิ้ง อันนี้ครับเขาบอกว่าจะมีอย่างจักร่ยานนะเขาบอกว่าของญี่ปุ่นใช่ไหม
นี
ญี่ปุ่นมาจะมีหลายๆคนครับมาเหมาไปสิบคันบ้างเอ้ยสิบสิบอะไรนะสิบคันอะไรถูกแล้วจักรยานกี่คันเขานับเป็นคันป่ะ
น่ารัก คันค่ะ
เออเป็นคัน
น่า
สิบ
ช้อนก็เป็นคัน
เออ
<laughs> ขอโทษ ถูกแล้ว
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
งั้นแปลว่าจักรยานกับช้อนมีลักษณะการใช้ที่เหมือนกัน
ก็ คล้ายๆกันอ้าว
คือเป็นคัน
เข้าปากได้โอเคที่นี่
อืม
<laughs> โอเคครับแต่ตรงนี้ก็เพลินดีนะ ก็มองมองก็เห็นอยู่อย่างนี้ครับเป็นพม่าเลยเนาะ
อ่ะประดาไปเดินโอ้จะ
ไปดู
พูดอะไรเนี่ย เดินไปดูกัน
เออนั่นสิแต่จักรยานเนี่ยเขาเหมาได้นะจริงๆบางคนก็เหมาเป็นแบบเป็นคุรุตเลยอะ
<laughs> ที่รักควรจะเป็นคนถือ
แล้วก็ส่ง ทำไมอะผมมือลงกระเป๋าอยู่
โอ้โหโอ้โห
<laughs>
พูดจาได้แบบ อยู่ๆก็มีกำลังเลยอะอยากดีด